เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus นะครับในบ่ายวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงที่สองนี้เราจะไป ดูกันในช่วงส่องประเด็นร้อนนะครับช่วงแรกเนี่ยนะครับเป็นช่วงจับกระแสสื่อ ซึ่งผมเองก็ได้พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาภาพวิรคามินนะครับซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ภาควิชานะครับการสื่อสารคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งรายการนี้เป็นความร่วมมือของ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า นะครับ Smile Thailand นะครับ ร่วมกับสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะครับ ช่วงที่สองนี้แน่นอนครับเราจะไปพูดคุยกับดรสุริยะใสกตศิลานะครับคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งโค้งสุดท้ายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็มีอะไรหลายอย่างน่าสนใจ นะครับการเปิดตัวของ อ่าในส่วนของอ่าผู้ว่านะครับที่หลายคนก็บอกอ้าวเขาก็เปิดตัวมานานแล้วสุปันทำไมจะมาบอกว่าเพิ่งเปิดเปิดตัวอีกเขาเรียกว่าเปิดตัวแบบกลยุทธ์โค้งสุดท้ายในการให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงนะครับแล้วก็มีเปิดตัวกลุ่มที่สนับสนุนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เห็นมีความชัดเจนในการเปิดตัวนะครับซึ่งสังคมก็เรียกร้องขอดูทีมงานหน่อยนั่นก็คือรองผู้ว่า ทีมงานรองผู้ว่านะครับซึ่งจะมาช่วยกันกำกับดูแลบริหารจัดการสายงานแต่ละสายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนต่อไปเนี่ยยังไม่มีการเปิดตัวออกมา นักวิเคราะห์ก็บอกว่าตอนนี้เองเนี่ย มันซุ่มเสี่ยงเกินไปที่จะเปิดตัวออกมาถ้าเปิดตัวรองผู้ว่าออกมาแล้วสังคมบอกใช่เลยเนี่ยนะครับคะแนนมันก็จะไปเลย แต่ถ้าเปิดตัวออกมาไม่ใช่สังคมบอกยี่เนี่ยมันก็จะฉุดลงไปเลยเพราะเขาบอกว่า ในผู้ว่าที่ลงสมัครนะครับว่าที่ผู้ว่าหรือว่าผู้สมัครที่ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของการหาทีมงานนั้นแต่ละคนอาจจะนะครับไม่มีอิสระเป็นของตัวเอง ในส่วนของผู้สมัครที่มีพรรคสนับสนุนก็อาจจะนะครับมีการจับจองที่นั่งรองผู้ว่าของพรรคการเมืองไว้แล้วในส่วนของผู้สมัครอิสระก็อาจจะมีการตกลงกับคณะทำงานหาเสียงไว้แล้วว่าจะเป็นใครถ้าประกาศออกมาตอนนี้อาจจะทำให้ทีมแตกวงแตกได้เนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ หลายคนยังบอกว่า รองผู้ว่าราชการหรือทีมงานรองผู้ว่าราชการถ้าเผื่อว่าผู้ว่า ในส่วนของผู้สมัครคนไหนได้รับตำแหน่งผู้ว่าแล้วจะเป็นใครก็ยังไม่เปิดออกมานะครับแต่ตอนนี้เราก็ยังเห็นนะครับจังหวะก้าวการเดินหาเสียง นะครับของผู้สมัครแต่ละคน บรรดาโพลต่างๆก็ออกมาหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตกับข้อมูลของโพลหลายสำนักอยู่เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับว่าจะมองเป็นอย่างไรนะครับแต่ในส่วนของโค้งสุดท้ายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในมุมมองของดรสุริยะใสกตศิลาเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกันเลยครับสวัสดีครับท่านดรสุริยะใสครับ
ครับคุณสุปัตครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับโค้งสุดท้ายผู้ว่ากทมในมุมมองของดรสุริยะใสครับ
สวัสดีครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่เข้มข้นขึ้นทั้ง ฝ่ายกันเองและก็ฝ่ายตรงกันข้ามทำนองนั้นนะเพราะว่า
อืมครับ
ที่เรียกนี้หมายความว่า เดิมที ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วที่เริ่มสมัครกันใหม่ๆเนี่ย
ครับ
คะแนนมันก็กระจายไปตามตัวบุคคลตามนโยบายของแต่ละคนแต่ละแต่ละเบอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พอช่วงช่วงเดือนพฤษภามาเนี่ยมันถูกมัดเป็นก้อนนะนะครับ
อืม
เป็นเป็นคล้ายๆกับแบ่งฝักแบ่งขั้วกันชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็ ปรากฏว่าสภาพขั้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นเอกภาพแบบเมื่อปีห้าหกเมื่อสมัยคุณชายสุขุมพันธ์แข่งกับ พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญหรือจูดี้ตอนนั้นเนาะ
ครับฮะ
มันมันนั้นสองเบอร์นะครับเบอร์ละขั้วขั้วละข้างข้างละเบอร์นะครับ
ครับ ฮะ
แต่รอบนี้ปรากฏว่าแต่ละข้างเนี่ยมันก็มี มันก็แบ่งออกเป็นสามก๊กอ่ะสามสี่ก๊กด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วแต่ละก๊กก็มันไม่มีใครยอมใครอ่ะแม้น
ครับ
แม้นสิงห์เชียร์จะพยายามตะล่อมตะล่อมมัดให้เป็นก้อนเดียวกันเนี่ยแต่ว่าผู้สมัครเขาไม่ยอมอ่ะเพราะว่าเขาลงทุนหาเสียง
ฮะ
บางคนเตรียมตัวมาปีสองปีน่ะใช่ไหมครับอยู่ๆจะมาบอกว่าให้
ครับ
ถอยให้คนนั้นหลบให้คนนี้
ฮะ
เพื่อยุทธศาสตร์นู่นนี่นั่นมันก็ดูประหนึ่งว่ามันเอ๊ะมันจะ สุดท้ายการโหวตเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะ ชี้นำการตัดสินใจในวันที่สองพฤษภาได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ยังต้องติดตามดูนะครับแต่ว่า กระแสโหวตเชิงยุทธศาสตร์ของของปีกปีกเนี่ยปีกที่อาจจะยืนตรงข้ามกับ กับระบอบทักษิณเดิมเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับฮะ
ก็ก็มี สามสี่ เบอร์เนี่ยก็ดูเหมือนมีแคมเปญเรื่อง หลบเลี่ยงกันเพื่อชูเบอร์ใดเบอร์หนึ่งขึ้นมากับ อีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าเทียบเคียงกับผลโพลเนี่ย
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งคือคุณชัชชาติเนี่ย
ฮะ
คะแนนจะนำทุกโพล
ครับ
นะครับแล้วก็นำมาตลอด ฉะนั้นในทางยุทธศาสตร์ก็มีการ ให้สมการกันว่าก็ใช้วิธีอย่างนี้ก็เอาเอาเบอร์สองเอาเอาคนลำดับที่สองของโพล
อืม ครับ
นะครับเพราะเป็นระดับที่สองเนี่ยมันก็แน่นอนก็อาจจะเป็นคุณอัศวินใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าครั้นพอไปดูคุณอัศวินแกก็มีคู่แข่ง อยู่แล้วสองสาม
อืม
เบอร์ที่เป็น ตะกร้าเดียวกัน
ครับ
นะครับฉะนั้น จะไปบอกว่าให้สามเบอร์ถอยคุณอัศวินก็ดูจะยากอยู่นะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าก็คงต้องรอดู สี่ห้า วันสุดท้ายเนี่ยว่าจะมี อะไรพลิกผัน ผู้สมัครแต่ละคนจะใช้ กิมมิคแท็กติกพิเศษเพื่อจะ พลิกโค้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่านาทีนี้จะไปฟังโพลอย่างเดียวเหมือนที่ผ่านๆมาเราก็ยอมรับว่าโพลเนี่ยผิดพลาดเยอะช่วงหลังๆโดยเฉพาะ
ฮะ
exit poll เองก็พลาดกันบ่อยมากครับแล้วก็ประชาชนเองเนี่ย
ครับ
เกินครึ่งหนึ่งยังไม่เชื่อโพลนะครับไม่ได้มั่นใจไม่เชื่อในโพลก็มีนะครับ
ฮะ ครับ
อันนี้ก็ยังต้องติดตามอยู่ครับคุณสุปันครับครับ
ครับ ก็คือว่าในส่วนของ ที่หลายสำนักตรงกันก็คืออันดับสองเนี่ยก็คือยังไม่มีการตัดสินใจตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ว่าเอ๊ะ แต่ละคนก็อาจจะมองไปบวกให้กับคนนั้นคนนี้หรือว่าความชัดเจนในเรื่องของการ ไปใช้สิทธิ์นะครับในอันดับสองเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าใครจะช่วงชิงไปดร.สุริยะใสฮะถ้าจะมองว่ามันมีอิสระ
ใช่ครับ
นะครับอิสระแฝงสังกัดพรรค เนี่ยที่มองว่าสามก้อนแล้วสามก้อนนี้แยกออกไปเป็นสองปีกอีกก็คือในส่วนของสนับสนุนรัฐบาลกับไม่สนับสนุนรัฐบาล
อืม อืม
อย่างที่ดร.สุริยะใสบอกว่าบรรดา มิตรรักแฟนการเมืองทั้งหลายก็พยายามตะล่อมตะล่อมพยายามจะ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นศัพท์ในวงการบันเทิงเขาบอกพยายามจะให้จับคู่จิ้นกันเนี่ยโค้งสุดท้ายมันจะมีกระแสแบบที่พวกเราเคยเจอว่าคนนั้นเทเสียงให้คนนี้คนนี้เทเสียงให้คนนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีการเทกันจริงแต่เป็นการสร้างกระแสปล่อยออกมาเพื่อเพื่อที่จะรู้สึกว่า ให้เกิดการชี้นำให้ไปเทเสียงให้กับผู้สมัครอีกท่านหนึ่งเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมฮะ
ต้องเช็คดีๆครับคุณสุปันแม้แต่ผม
อืม
วันนี้ผมยังมีได้รับ เมสเสจทางไลน์
ครับ
จาก กองเชียร์บางท่านบอก ยังบอกว่าเอ๊ะ ทางนั้นถอยให้เบอร์นั้นแล้วอะไรทำนองถอดใจแล้วนะ
อ้าวครับ ฮะฮะ
เออผมก็ ผมก็ไปเช็คกองเชียร์ฝ่ายนู้นก็บอกเขาไม่ถอยนะเขายังเดินหน้า <laughs> ผมก็เลยว่าเออนี่ต้องระวังนะข่าวรับข่าวคือที่พูดอย่างเงี้ยมันมีทั้งสองฝ่ายสองปีกคะแนนมันแบ่งเป็นสองปีกก็จริงแต่ละปีกมันแย่งกันอยู่
ครับ ฮะ
สามสี่กอง
ครับ
นะปีกปีกคุณอัศวินปีกนี้อาจจะเยอะหน่อยใช่ไหมครับทั้งคุณสกลทีดรเอคุณรสนาเอ่ยใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ ฮะ
แต่ปีกนี้ดูเหมือนคะแนนมันจะตัดกันอยู่แค่สาม สามกองเท่านั้นนะคือคุณชัชชาติคุณวิโรจน์
ครับ ฮะ
และก็คุณ สิทธาซึ่ง
ฮะ
ตัวหารมันน้อยกว่าพูดได้ง่ายประกอบกับคะแนนของคุณชัชชาติคะแนนมาจากต้นนะฉะนั้นก็เลยมองว่า
ครับ
คุณชัชชาติยังมีโอกาสสูงกว่าใครทุกเบอร์ใช่ไหมครับ
อืม ฮะ
แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าตัวแปรสำคัญ สี่ห้า วันสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เอ่อเรื่องนโยบายแทบจะเป็นเรื่องรองไปแล้วนะ
ฮะใช่ฮะ
ถ้าคุณสุปันสังเกตนะ
ครับ
ให้ไปถามกันดูตอนนี้เนี่ยนโยบายของแต่ละเบอร์แต่ละคน โดดเด่นแตกต่างกันยังไงเนี่ยตอบยากเลยนะ
อ่า ครับ
อ่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าพอแล้วแรกๆเนี่ย เปิดตัวตอนแรกเนี่ยก็เฝ้าดูไล่นโยบายกันนะตอนหลังทิ้งละนะครับเข้าลิ้นชักละนะครับมาดูกันว่า
อ่า ครับ
จะโหวตทางยุทธศาสตร์ยังไงที่เป็นไปได้ที่สุดที่จะตอบโจทย์การเมือง
ครับ
ทั้งการเมืองระดับกทม
อ่าและระดับบน
หรือกระทั่งการเมืองระดับชาติ
ครับ
ในอนาคตด้วยนะครับฉะนั้น
อ่า
ตรงนี้ผมก็คิดว่าห้าวันสุดท้ายเนี่ยแคมเปญแปลกๆแคมเปญที่ไม่เคยเห็น
อืม
แคมเปญที่มีลักษณะผิดแผกไปจากช่วงแรกๆเนี่ยจะเกิดขึ้นราวกระดอกเห็ด
ครับ ฮะ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวแปรที่จะ
ครับ
ได้คะแนนกลางๆ
ฮะ
กลับมาบวกให้อย่างอย่างทำให้คะแนนพลิกความคาดหมายได้เพราะว่า
ครับ ฮะ
คะแนนจัดตั้งมีทุกฝ่ายอยู่แล้วนะครับไปไล่ดู
ฮะครับ
หกเจ็ด เบอร์เนี่ยนะครับ มีคะแนนจัดตั้งทุกคนมากน้อยต่างกันเท่านั้นเองนะครับฉะนั้น
อืม
คะแนนชี้ขาดเนี่ยจะเป็นคะแนนกระแส
ครับ
คะแนนกระแสก็คือคะแนนการเมืองนะครับแต่ว่ามันจะถูกอธิบายด้วยด้วยสมการแบบไหนเช่น
ฮะ อืม
หยุดแลนสไลด์หยุดสามขั้นอ่ามาละ
ครับ
หรือบางทีบอกเออขอแลนสไลด์นับหนึ่งแลนสไลด์ที่กทมก่อนจะแลนสไลด์ระดับมันมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
ครับ
เริ่มมีคำว่าแลนสไลด์เข้ามามันไม่ใช่แค่เรื่องคุณทักษิณไม่คุณทักษิณ
ฮะ
ไม่ใช่แค่เรื่องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่แมวรัฐบาลประยุทธ์ไม่ใช่แค่นั้น
ครับ ฮะ
มันเป็นเรื่องแลนสไลด์มาแลนสไลด์ด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
ซึ่งผมจึงคิดว่าสี่ห้าวันสุดท้ายจะเป็นการงัดแบบ
ฮะ
ไม้เด็ดของแต่ละปีออกมาใส่กันเต็มที่นะครับครับ
ครับฮะดรสุริยะใสครับประเด็นหนึ่งน่าสนใจที่ดรสุริยะใสพูดไว้ก็คือว่าในช่วงนะครับท้ายๆเนี่ย ในส่วนของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ได้ไปโฟกัสอยู่ที่นโยบายละจะมาโฟกัสอยู่ที่ตัวบุคคลเป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าตอนหลังเนี่ยสื่อเองหรือแม้แต่คนที่ทำงานการเมืองเองเนี่ยก็บอกว่าบทบาทของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยบทบาทที่แท้เนี่ยไม่สามารถที่จะกำหนดหรือวางยุทธศาสตร์อะไรได้เองทั้งหมดในในบทบาทหน้าที่ของผู้ว่า มันเป็นบทบาทหน้าที่ของมิสเตอร์ประสานงานซะมากกว่า อย่างเช่นมีการยกตัวอย่างเรื่องของการแก้ปัญหาจราจร นะครับซึ่งว่ากันในเรื่องของการบริหารการจัดการเชิงเทคโนโลยีที่จะ จัดการการจราจรมันขึ้นอยู่กับบกศูนย์สอง แต่ถ้าพูดในเชิงเรื่องโครงสร้างในพื้นที่จราจรมันขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคม มันก็เลยทำให้เห็นว่าบทบาทของผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนี้ก็คือต้องเป็นมิสเตอร์ประสานงานเพราะงบจริงๆเองก็มีอำนาจในการใช้ไม่เท่าไหร่เพราะมันมีงบฝากจากรัฐบาลมาด้วย ตรงนี้เลยกลายเป็นประเด็นที่กรุงเทพบอกเอ้ยงั้นเราต้องดูในเรื่องของบุคลิกของการทำงานหรือมุ่งไปที่ตัวบุคคลมากกว่าที่จะมองเรื่องนโยบายซึ่งบางทีมันเป็นมหาภาคเชิงเพ้อฝันไปหรือเปล่าอันอันนี้ ไม่ไม่ทราบว่ามุมมองแบบนี้จะจะเป็นยังไงฮะดรสุริยะใสฮะ
คือต้องยอมรับว่ากทมเขตอำนาจมันซ้อนกันอยู่ระหว่างอำนาจระดับรัฐบาลกลางกับกทมในฐานะที่เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นขนาดใหญ่
ครับ
นะครับ ฉะนั้นเวลา ผู้สมัครบอกว่าจะทำนู่นทำนี่ต้องไปดูนะครับในทางปฏิบัติมันอยู่ในอำนาจของผู้ว่าหรืออำนาจของนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับเช่นตอนนี้ก็มีคนเริ่มทวงแล้วเรื่อง รถไฟฟ้าฟรีบ้างลดราคาบ้าง
ฮะ
มันเป็นอำนาจของผู้ว่าอย่างเดียวหรือมันมี บทบาทอำนาจของมหาดไทยเข้ามาด้วยใช่ไหมครับคมนาคมเข้ามาด้วยซึ่งแน่นอนมันเข้ามาเกี่ยวแม้กระทั่งเรื่องจราจรที่คุณสุวรรณยกตัวอย่างเนี่ย
ครับ ฮะ
ใช่ไหมครับมันไม่ใช่เรื่องของกทมนะครับเป็นเรื่องของตำรวจจราจรนะ
ครับ
นะฮะตำรวจจราจรสังกัดสตชสตชสังกัดรัฐบาลนะ
ฮะ
ใช่ไหมครับผู้ว่าก็กลายเป็นแค่อำนวยความสะดวกนะฮะ
อืม
ดังนั้นมันก็มันก็เลยต้อง เข้าใจกทมนะครับว่านี่เป็นโครงสร้างทางอำนาจที่มันซ้อนทับกันอยู่แต่ผมเข้าใจว่า คนกทมจำนวนมากเข้าใจโครงสร้างอันเนี้ยเห็นปัญหานี้อยู่นะครับฉะนั้นพอเข้าใจธรรมชาติของกทมเนี่ยคนก็เลยมักจะบอก
ฮะ
เลือกบางคนก็มี วิธีคิดว่า งั้นต้องเลือก ผู้ว่า คนที่ทำงาน จะถ่วงดุลกับรัฐบาลได้ต้องเป็นคนละปีกับรัฐบาล
อืม ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการกินรวบ แต่บางตรรกะความคิดก็บอกว่า ไปเลือกเลือกคนละฝั่งไม่ได้มันต้องเลือกคนที่ทำงานร่วมกับรัฐบาลได้นะ
อ่าครับ อืม
ฉะนั้นความคิดแบบนี้มันมันมันคงต้องเคารพกันนะครับ
ครับ
อยู่ที่ว่าส่วนใหญ่จะมาทางไหนแต่ว่าถ้าคุณสุปันท่านผู้ชมผู้ฟังสังเกตก็จะเห็นว่ามันมีทั้งสองตรรกะตรรกะหนึ่งก็มักจะบอกว่าต้องเลือกผู้ว่า
อืม ครับ
ซึ่งเป็นคนที่ตรงข้ามรัฐบาลจะได้ถ่วงดุลกัน แต่ตรรกะบอกว่าไม่ได้กทมจะเสียโอกาสมันต้องเลือกคนที่ ทำงานกับรัฐบาลได้ดีสิ
ครับ
นะครับไม่งั้นของงบขอความร่วมมือไปรัฐบาลก็ไม่ อนุมัติไม่ไม่เอาด้วยจะจะเป็นยังไงล่ะกทมก็เสียเปล่าเออมันก็น่าคิดนะ
ครับ ฮะ
นะครับดังนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็น เป็นกรอบในการเลือกที่ที่ผมว่าเสียงกทมคนในกทมแตกอยู่เหมือนกันเรื่องนี้นะครับขึ้นอยู่ว่าส่วนใหญ่ไปทางไหนนะครับ
อืม ครับ ฮะครับพูดถึงประเด็นที่ดรสุริยะใสบอกว่าในโค้งสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีอะไรแปลกๆออกมาตอนนี้เริ่มเห็นการเปิดตัวของกลุ่มสนับสนุนนะครับผู้สมัครนะครับ หมายเลขต่างๆขึ้นมาตัวนี้จะเป็นปัจจัยชี้ขาดในคะแนนเสียงในการเลือกตั้งไหมครับหรือว่าเป็นลักษณะของภาพลักษณ์ของการชี้นำ
มันมีส่วนแหละนะครับการสร้างกระแสชี้นำมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะโน้มนำได้ทุกคนนะนะครับ
ครับ
หรือบางที ตัวช่วยบางตัวช่วยอาจจะไม่ได้เป็นตัวช่วยอาจจะเป็นตัวดึงมากกว่าก็มีนะ
อืมครับฮะ
นะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรแล้วเป็นข่าวเนี่ยคะแนนมันจะมาทั้งหมดไม่ใช่
ครับฮะ
คนก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไหลตามกระแสข่าวทั้งหมดนะนะฮะแล้วคนก็มีวิธีเช็คข่าว balance ข่าว มากขึ้นมากกว่าเดิมเพราะข่าวมันมีทั้งสื่อหลักสื่อรองสื่อโซเชียลก็ทำงานมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นไม่ได้บอกว่าออกทีวีมากแล้วก็จะได้เปรียบผมว่าอาจจะอาจจะไม่ใช่แล้วนะครับ
ฮะ ครับ
เพราะสื่อโซเชียลก็อาจจะ เป็นสื่อที่เข้าถึงชาวบ้านหาเช้ากินค่ำได้มากกว่านะครับ
อืม
ฉะนั้นผมคิดว่าแคมเปญแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการการสร้างกระแสมันมีผลอยู่แล้วไม่มากก็น้อยนะครับที่จะ
ครับ ฮะ
ไปมีส่วนในการตัดสินใจโดยเฉพาะคนที่กลางๆอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นพวกว่าไปตามนั่นเห็นเพื่อนว่าไปตามโน้นเนี่ยคือธรรมชาติของคนเชียร์ผู้ชนะเนี่ยมันมากกว่าเชียร์มวยแพ้อยู่แล้ว
ฮะ ครับ
ครับเชียร์มวยแพ้เนี่ยมันมวยรองเนี่ยมันก็ส่วนน้อยเนาะที่จะไปเชียร์กันนะใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ครับ เลือกตั้งครั้งนี้หลังจากที่ว่างเว้นการเลือกตั้งไป เก้า ปี นะครับ ท่านดรสุริยะใสฮะ วาทกรรมทางการเมืองนะครับ ที่มีผลต่อการเลือกตั้ง นะครับ ในเกือบทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งนี้จะสำแดงเดชอีกไหมฮะ ในในมุมมองของดรสุริยะใสเนี่ยฮะ
วาทกรรมไหนนะครับคุณสุปันครับ
อย่างที่ล่าสุดเนี่ยก็คือไม่เลือกเราไม่เลือกเราเขามาแน่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้วาทกรรมโค้งสุดท้ายที่ที่แบบประเภทมองไปถึงเรื่องของ
อ๋อ
การเมืองสนามใหญ่ที่แบ่งเป็นขั้วนี่มันจะมาชี้ขาดประเด็นทางการเมืองไหมฮะ
ก็ อืม มีการ มีการพยายาม เปิดกระแสนี้มาอยู่นะพยายามเข็นกระแสนี้กันมาอยู่แต่ว่าไม่เปรี้ยงป้างเหมือนครั้งที่แล้วอะ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่ามันอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นว่าแต่ละปีกเนี่ยมันมี
อืม
คนแข่งขันหลายเบอร์
ครับ
นะกลายเป็นในขณะที่ดูเหมือน แต่ละฝั่งฝั่งฝ่ายเนี่ยแข่งกันเองมากกว่าไปแข่งกัน กับคนอื่นนะ
อืม ครับ
กับฝ่ายตรงข้ามก็มันกลายเป็นตัดคะแนนกันเองอะ
ฮะ
นะครับฉะนั้น การเปิดกระแสนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยจะเป็นประเด็นหลักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีความพยายามนะ
ครับ ฮะ
มีความพยายามเห็นตามโซเชียลเนี่ยก็มีแคมเปญเรื่องนี้ เข้มข้นขึ้นกว่าช่วงเดือน ช่วงสัปดาห์แรกๆของการเปิดตัวผู้สมัครนะครับ
ครับ ฮะ
แต่มันจะไปทะลุขั้นถึงขั้นแบบโอ้โหกลายเป็นปัจจัยชี้ขาด แบบปีห้าหกเนี่ยเมื่อเก้าปีที่แล้วนี่ผมว่าคงไม่ขนาดนั้น
ครับ
นะครับแต่ก็มีผลแต่ถึงขั้นจะมีผลชนะชี้ขาดหรือเปล่าประเด็นตรงเนี้ย
อืม ฮะ
นะครับคะแนนกระแสเนี่ยรอบนี้มันอาจจะไม่ต้องทำเป็นล้าน
ครับ
แต่บางทีทำสองสามคะแนนเนี่ยสองสามแสนคะแนนเนี่ยมาบวกใส่คะแนนจัดตั้ง สี่สห้าแสนเนี่ยหรือหกแสนเนี่ยชนะเลือกตั้งได้นะ
ครับ ฮะ
นะฉะนั้นผมคิดว่าเมื่อเห็นสมการอันเนี้ยว่าสองสามแสนเป็นตัวแปรชี้ขาดที่แพ้ชี้ชนะได้เนี่ย
ครับ
การแคมเปญแบบนี้ก็ยังมีอยู่ไม่เลือกเราเขามาแน่เลือกเราเพื่อหยุดแลนสไลด์เลือกเรา
ฮะ ครับอืม
เพื่อนับหนึ่งแลนสไลด์อะไรมันจะมาอยู่นะครับแต่ว่ามันคงไม่ใช่ตัวแปรชี้ขาดทั้งหมดแต่ว่ามันจะเป็นคะแนนเติม
อืม ครับ ฮะ
ให้ผู้ชนะที่มีคะแนนจัดตั้งที่มากอยู่แล้วเนี่ย พลิกเป็นผู้ชนะได้เหมือนกัน
ครับฮะ
นะครับ ครับ
ในช่วงส่องประเด็นร้อนของเรามีเวลาเจ็ดนาทีผมจะชวนท่านดรสุริยะใสคุยในมุมมุมของคนที่ โค้งสุดท้ายของผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งบ้างนะครับในส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตอนนี้เขาบอกเป็นการวัดกันระหว่างสองปีกใหญ่ๆก็คือในกลุ่มของผู้ สูงวัยกับกลุ่มนะครับที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใหม่แต่พอไปวัดจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผู้สูงวัยเนี่ยมีจำนวนมากกว่าแต่ เขาบอกว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองแล้วก็คิดว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับจะออกไปเลือกตั้งแต่ผู้สูงวัยเนี่ยนะครับอาจจะไม่ออกไปเลือกตั้งตรงนี้ท่านดรสุริยะใสมองยังไงฮะ
เอ่อจริงๆธรรมชาติของ คนสูงวัย Gen X ขึ้นไปเนี่ยก็จะมาใช้สิทธิ์ในสัดส่วนที่มากกว่า Gen
ครับ
Y นะครับหรือหรือคนรุ่นใหม่นะครับอันนี้เราต้องยอมรับแต่ว่า
ฮะ
ก็ไม่ประมาทเพราะว่ากระแสคนที่เป็น New Voter หรือว่าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยเขาอาจจะแห่ไปก็ได้เพราะเขาตระหนักเขา
ฮะ ครับ
เขาตื่นตัวกับสิทธิทางการเมืองที่เขาได้มาอายุสิบแปดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ผ่านไปเก้าปีก็อายุสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดก็จะเป็น New Voter ซึ่งมีประมาณ เจ็ดแปด แสนคน
ฮะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มก้อนที่เป็นตัวชี้ขาดได้เหมือนกันแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ถามว่าคนรุ่นใหม่จะเลือกใครโดดเด่นที่สุดเนี่ยมันไม่ขาดหรอกมันมีทุกพรรคนะครับทุกเบอร์เพราะทุกเบอร์นี่เขาก็
อืม ครับ
ชาญฉลาดที่จะทำงานกับคนรุ่นใหม่หาเสียงกับคนรุ่นใหม่มีทุกอีเวนต์อ่ะมีทุก
ครับ
มีทุกกลยุทธ์อ่ะนะครับไม่มีพรรคไหนเทไปที่กลุ่ม คนเจนใดเจนหนึ่งโดยเฉพาะนะครับ
ฮะ
ซึ่งอันนั้นก็ถ้าทำแบบนั้นก็ถือว่าไม่ฉลาดไม่ฉลาดนะครับ
ครับ
ฉะนั้นคะแนนคนรุ่นใหม่เนี่ย เจ็ดแปดแสนคะแนนมันก็คงไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนแบบพุ่งไปที่เบอร์ใดเบอร์หนึ่งโดยเฉพาะจนกลายเป็นพลังชี้ขาดโดยไม่ต้องสนใจเจนอื่น
อืม ครับ
คงไม่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็แล้วก็บทเรียนที่ผ่านมาเจนรุ่นใหม่เนี่ยก็ถูกปรามาสอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไปใช้สิทธิ์น้อยขยัน
ครับ
action ในโซเชียลแต่ว่า
ฮะ
ไม่ค่อยไปคูหากันอันนี้ก็ก็ต้องดูกันรอบนี้อาจจะหักปากกาเซียนก็ได้เพราะการเมืองช่วง
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อา
บทบาทคนรุ่นใหม่ก็มีบทบาทที่สูงมากนะครับก็อาจจะเป็นตัว
ครับ
กระตุ้นเป็น role model เป็นบทบาทที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมการเลือกตั้งได้ซึ่งนี้ต้องจับตานะครับ
ครับ ครับฮะสามนาทีสุดท้ายฮะท่านดรสุริยะใสฮะในส่วนของพี่น้องประชาชนคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครในครั้งนี้เนี่ย ควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งครับ
ผมคิดว่ายังมีเวลานะครับ สี่ห้า วันสุดท้ายนี่ยังเพียงพอที่จะ ที่จะ ตัดสินใจผมแต่บางคนก็ผมว่าจำนวนมากตัดสินใจไปแล้วล่ะ
ฮะ
นะฮะเช่นดูจากโพลนี่ก็ค่อนข้างจะตรงกันก็คือ กลุ่มคนที่มีตัวเลือกในใจแล้วเนี่ยเริ่มลดลง
ครับ
จากเดิมเหลือ สามสี่สิบ เป็นกลุ่มใหญ่
อืม
ช่วงแรกๆตอนนี้ก็ก็เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งนะครับ
ฮะ
ก็เป็นเป็นน่าจะน่าจะ น่าจะมีตัวเลือกแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยบทเรียนเรื่องโพลก็ต้องคิดนะครับว่าโพล
อืม
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยก็ ก็ก็อับอายขายหน้ากันไปเกือบทุกสำนักนะนะครับ
ฮะครับ
เพราะว่าพลาดหมดซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่การผิดพลาดทางเทคนิค
อืม
นะครับเมื่อปีห้าหกเนี่ยไปโทษว่าเป็นผิดพลาดกับทางเทคนิคถ้าผิดพลาดทางเทคนิคปัญหาว่าทำไมผิดพลาดกัน เกือบทุกสำนักอะยกเว้นนิด้าโพลใช่ไหมครับ
ฮะครับ ฮะ
ผมคิดว่าเรื่องเทคนิคเป็นเรื่องรองน่าจะเป็นเรื่องของ วัฒนธรรมหรือพฤติกรรมในการตอบโพลของ
ครับ ของคนไทยเรา
ของกลุ่มประชาชนของคนไทยเราไม่เหมือนไม่เหมือนประเทศอื่นเช่น
ฮะ
คนไม่ค่อยแสดงตัวหรอกว่าเขาชอบนายกเขาบอกว่าเขาชอบนายกเขาอาจจะไปบอกชอบนายขอก็ได้
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วบางทีเราไปถามเวลาเราไปสุ่มประชาชนในหน่วยเลือกตั้งหนึ่งเนี่ย ต้องไปดูว่าบริบทหรือพื้นที่ชุมชนนั้นเขาเป็นกลุ่มไหนอ่ะใช่ไหมครับ
อืม ครับฮะ
ถ้าเขาเป็นกลุ่มสีนี้อยู่แล้วเนี่ยคุณจะไปถาม เพื่อ อะไรเขาอาจจะถูกเขาหลอกมาก็ได้อย่างที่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 บอกว่าคนหลอกโพหรือโพหลอกคนอะไรเขาอาจจะบอกว่าเขาเขากาเบอร์นู่นนะแต่ทั้งที่เขาไกลเบอร์หนึ่ง
ครับ อืม ฮะ ครับ
นะครับนี่นี่อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นนะครับฉะนั้นผมยังคิดว่ามัน
ฮะ
มันมี วิธีคิดในการตอบโพล
ครับ
ที่ดูซับซ้อนกว่าที่ผ่านๆมาเพราะว่าการเมืองมันมีความขัดแย้งแตกแยกแล้วมีลักษณะสลับซับซ้อนลึกซึ้งมากขึ้นมันก็เลยทำให้การแสดงเจตจำนงทางการเมืองของผู้ตอบโพลเนี่ย
ฮะ ครับ
มันมีเงื่อนไขมากขึ้น
ฮะ
นะครับอาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยด้วย อาจจะเป็นเรื่องไม่เชื่อมั่นโพลด้วยโพลนี้พรรคไหนทำ
ฮะ
อ่าน่าเชื่อถือไหมนะแต่คำถามใหญ่คือว่าเราจะทำให้โพลมันน่าเชื่อถือได้อย่างไร
อืม
เนี่ยซึ่งเราไม่มีหน่วยงานหรือกลไกที่จะไปกำกับควบคุมโพล
ครับ ฮะ
เราปล่อยให้โพลเกิดขึ้นได้บางบางโพลเนี่ยคุณสุปันเพิ่งได้ยินใช่ไหมล่ะ
ครับ
นะครับเพิ่งได้ยินตอนเลือกตั้งนะครับแต่ก่อนไม่รู้หายไปอยู่ไหนบางโพลก็โผล่มานานๆโผล่มาทีแล้วก็หายไปเลย
ฮะ
มันก็มีนะครับฉะนั้นโพลปลอมโพลเทียม
ครับ ฮะ
โพลรับจ็อบโพลการเมือง
ครับ
มันจึงมันจึงมีตลอดเวลาแต่ว่าแต่ว่าโพลที่น่าเชื่อถือก็มีนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง
ครับฮะ
ตรวจสอบกันด้วยนะครับ
ฮะครับ
ครับ
นักวิเคราะห์การเมืองบอกมีคนอยู่สามกลุ่มที่ไม่เคยตอบโพลทางการเมืองอันนี้แหละจะเป็นตัวพลิกกระแสท่านดรสุริยะใสฮะนั่นก็คือในส่วนของกลุ่มผู้ใช้แรงงานระดับล่าง
อืม อืม
กลุ่ม นะครับ ผู้บริโภคระดับล่างแล้วก็กลุ่มที่เดินตีนเปล่ากินข้าวมื้อเดียว
อืม
นะผมคิด <laughs> พอผมพูดแบบนี้ดรสุริยะใสคงนึกภาพออกเลยว่าเป็นกลุ่มไหนบอก
ถูกต้องครับ ผมนึกภาพออกนะครับเช่นบางสำนักโพลเนี่ยเขาใช้โพลแบบเป็นโพล
เออ
base เป็น database ก็คือ
ฮะ
จะมีชุดข้อมูลอยู่ประมาณแสนหรือแสนห้าหรือสองแสนคนเนี่ย
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นพวกมีโทรศัพท์มือถือ
ฮะ
อ่าคุณโทรไปทีไรคนนี้รับโทรศัพท์ได้
ฮะ
นะครับเพราะว่างตลอดหรืออาจจะทำงานที่ไม่ต้อง นายจ้างไม่ต้องบังคับให้ปิดมือถือ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นคุณไปดูตลาด เลือกตั้งที่เป็นชาวบ้านระดับล่างเนี่ย
ฮะ
ไม่มีสิทธิ์เล่นมือถือหรอกครับคุณตอกบัตรเสร็จปุ๊บคุณต้องเก็บมือถือเข้าล็อกเกอร์แล้วคุณทำงานตอกบัตรออกหกโมงเย็นนู่นแหละครับถึงได้เปิดมือถือใช่ไหมครับมันก็มีแบบนี้ไงฉะนั้นคนกลุ่มล่างก็จะไม่ไม่มีโอกาสได้ตอบโพลแบบเนี้ย
ครับ ฮะครับ
นะฮะฉะนั้นโพลที่เป็นฐานข้อมูลที่เป็น โพล base ใช้ข้อมูลชุดเดิมแล้วเวียนกันไปเรื่อยๆมีอยู่หนึ่งแสนชุดก็เวียนกันแค่สองพันเนี่ยผมว่ามันไม่สะท้อนนะครับมันมีมีโอกาสพลาดสูงเหมือนกันนะครับครับ
ฮะ ครับ ฮะ ครับผมครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านดรสุริยะใสฮะที่มาร่วมพูดคุยในรายการเสียงสะท้อนสื่อขอบพระคุณครับ
ครับคุณสุปันครับสวัสดีครับ
ดรสุริยะใสกตศิลานะครับคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับมาเป็นวิทยากรในช่วงส่องประเด็นร้อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าสายตรงจากสภาผมจะพูดคุยนะครับในประเด็นที่สังคมกำลังสนใจและก็ออกอาการสับสนเล็กน้อยนะครับถึงมึนงง ว่าด้วยเรื่องของหมอปลาบาปซ้ำกรรมสัตว์ครับพักกันสักครู่ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus